ที่หอประชุมอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นายวรพจน์แววสิงห์งามรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานมอบแว่นสายตาในโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาโดยมีนายเสรีหอมเกษรในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ในฐานะรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยนายประกรณ์ตั้งใจตรงในอำเภอเขาค้อหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนผู้สูงวัยเข้าร่วมนายเสรีหอมเกษรในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ในฐานะรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชกระแสรับสั่งเกี่ยวกับการตัดแว่นในผู้สูงวัยว่ายังไม่มีหน่วยงานใดช่วยดำเนินการให้เป็นไปตามพระราชประสงค์อย่างจริงจังโดยทรงเล็งเห็นว่าหากผู้สูงวัยต้องเลี้ยงดูเด็กกำพร้าหรือต้องเลี้ยงหลานแต่ตามองไม่เห็นชัดเจนจะเป็นอุปสรรคต่อการดูแลสมาชิกในครอบครัวและการประกอบอาชีพหารายได้มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทยจึงได้น้อมนำพระราชกระแสรับสั่งมาหารือกับห้างแว่นท็อปเจริญและจัดทำโครงการขึ้นเพื่อการช่วยเหลือตรวจวัดสายตาประกอบแว่นให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปที่ยากไร้ได้โอกาสและต้องดูแลเด็กได้โอกาสอยู่ในถิ่นทุรกันดารได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต่อว่าโครงการดังกล่าวมีระยะเวลาดำเนินการ ห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้ดำเนินการพร้อมพระราชทานชื่อโครงการว่าโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์โดยมูลนิธิได้ขอความร่วมมือกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เหล่ากาชาดจังหวัดร่วมกันช่วยคัดกรองผู้สูงอายุที่มีอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปและมีปัญหาทางด้านสายตาเข้าร่วมโครงการซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้กำหนดในพื้นที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์โดยตั้งเป้าให้มีผู้สูงวัยเข้ารับการตรวจสายตาจำนวน สี่ร้อย คนและหากพบผู้สูงวัยเป็นต้อกระจกโครงการมีกองทุนเพื่อการสนับสนุนค่าใช้จ่ายแก่ผู้ป่วยและญาติในการเดินทางมารับการผ่าตัดลอกต้อฝังเลนที่ศูนย์รักษาตาท็อปเจริญจักษุกรุงเทพมหานครด้วย